อืม
ฉันต้องการ
เขาเล่นไฮไปหลายรอบแล้วนะ
ใครต้องการเงินบ้างผมจะได้นี่จะได้แบ่งเงินถูก
จัมโบ้
ฉันต้อง
บัวต้องการ
การเงิน
จัมโบ้ไง
โอเคโอเคโอเคแล้ว
Okay, okay, okay. So,
ทุกคนพร้อมที่ จะ
are you ready?
โอ้
This should be uh,
เยี่ยมไหม
pretty easy. I kept it simple
มันน้อยอยู่แล้วนี่
ดี
since you all seem uh, pretty simple
เล็กน้อยแต่ทางที่ดี
in a good way. In a,
ก็อยู่ในทางที่ ดีนะ
in a good way, in a good, uh,
เราก็มุ่งหน้าไป
straight ahead, uh, low I Q kind of.
ด้วยความคิดขั้นต่ำของ
Oh, no, that's no, that's just stop it.
เดเตอร์อยู่ที่ก่อน
Stop it. It's the new meds.
อ๋อ พอดีฉันลองยาใหม่อ่าชิบหาย
<laughs> Okay, armed robbery, here we go.
โอเค เตรียมยาของให้พร้อม
Whew. Uh, here it is.
เป็นแผนง่ายๆ
Keep it simple. You go in heavy, you go in well armed.
เราต้องเตรียมของที่หนัก
Some of you will do crowd control.
แล้วก็ ควบคุม
The vault team will go downstairs, blow the first vault door with the thermal charges.
แล้วก็ทีม ด้านล่างทีม ทีมวอล ทีม ประตูตู้ตู้เซฟลงทางล่าง
Then use the card to get into the network and open the second vault door.
แล้วก็ไปเจาะระบบ network เพื่อเปิดอีก ประตูหนึ่ง
And then look out!
โดยทั้งหมดนั้นมีเวลาสองนาทีก่อน
Because you'll have about two minutes
ที่ตำรวจทั้งหมดจะมาแห่
before every cop in town is waiting for you outside the bank.
มาที่หน้าธนาคาร และ เราต้องทำให้เร็ว
So you move fast. You get on the bikes, you split, and then we meet at the rendezvous point, okay?
แล้วก็เรียกไปที่ ร้านเวลพอยต์นะ ขอให้โชคดี
Good luck, people. Nothing can go wrong.
อย่าให้ทำผิดพลาดนะ
So,
ทุก
all good.
พี่ไอ้
อย่างเรียบร้อยต้องเรียบร้อย
พี่ไอ้ เอาเอาเงินเอ้ยเอาแฮกเกอร์มาให้ผม
I'm all good. Huh.
แฮกเกอร์ไม่ใช่งานผมอยู่แล้วนี่ผมไม่ใช่ถนัด
สอง คน
crowd control แล้วกันผม
สองคนคุมกระเป๋าผมแฮกเกอร์จัดไป
อือฮึ
crowd control นี่คืออะไร
กระเป๋า
อ๋อ อ่ะแฮกเกอร์อ่ะแล้วไอ้ demo ก็คืออ๋อ แฮกเกอร์อ่ะ เออเบรกฟาสเออ ระเบิดเป็นใช่ไหม
อือหือ
โอเคตามนั้น
สองคนคุม
อะไรอ่ะ
เอาเอา
กระเป๋าอีกสองคนคอยจัดการ หลังจากนั้น
อ่ะเอาคนละกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
ไม่รู้ให้คนอื่นไป
แล้วอ๋อเออใช่เบรกฟาสไม่ต้องเพราะเบรกฟาสเขามีอยู่แล้วลืมไป แป๊บหนึ่งนะ
อะไรหรือ
สามสิบแล้วกัน เออนี่แหละครบ balance แล้ว นี่คือ balance แล้วเออ
โอเคฟังนะ
เนี่ย balance แล้วทันทีอืม
เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่ แบงค์ใหญ่เลยนะอันนี้
อันนี้คือแบงค์ใหญ่จริงเพราะแบงค์แบงค์กลางเมือง
เน้นหลบเข้า
แบงค์กลางเมือง
รถตำรวจรถหุ้มเกราะเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมทางนั่งนั่งรถมอไซค์มีโอกาสโดนยิงสูงแล้วเมื่อไหร่จะกดเริ่มเนี่ย
สิบห้า
แป๊บแป๊บแป๊บกดเปอร์เซ็นต์ลืมกด confirm เอาที
คือเราไม่ต้องฟิกรถมอเตอร์ไซค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
คอนลืม confirm เย็นเย่รอรอ
เฮ้ย
แต่ที่จริงอ่ะใส่ใส่ชุดเกราะครับงานนี้แม่งเดือดจริง
กูอยากใส่สูทปล้นธนาคารน่ะแง่
ถ้าใส่เกราะไม่ได้ ไอ้เหี้ยเนื้อเรื่องเดือดนะเว้ย
เอ๊ะแต่งตัวเป็นตำรวจ
มันไม่มีเกาะอ่ะมึงดูเกาะดิไหนอ่ะ
เหี้ย อันนี้มีเกราะว่ะ เออไม่มีเกราะ นี่
เอ้ยเอาชุด
ล้อเลียนไหม
ตำรวจ
เอาสูทสิบักหำ
สูตรสูตรสูตรเดี๋ยวหาก่อน
เออ
เออเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วดูหน้ากาก
เอออย่าเปลี่ยนนะ
เฮ้ยไม่เอาอันนี้ดิ
เอาเซตไหน
ไปเท่
อันไหนอันนี้เหรอ
เฮ้ยไม่อันนี้มันแนวแก๊งสเตอร์ไม่เอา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 เฮียอะไรเลยสักอย่าง
หาอยู่ เฮ้ย Hotline Miami ว่ะ
เย็ดเอาเรื่องว่ะ
เอาว่า Hotline Hotline Miami
เฮ้ย เฮ้ย
Hotline Miami เว้ย
นกฮูก
เฮ้ย แก๊งแก๊ง Hotline Miami เว้ยน่าสนใจอยู่นะ ตื้
เฮ้ยแก๊งแมว
อดื้อ แก๊ง Hotline Miami ดีกว่าเท่ดีเท่ดี
เอาไงหน้ากากหน้ากากยังไงหน้ากาก เป็นนี่ดีกว่าเออ พอเป็นหน้ากากสัตว์แล้วแม่งไม่คุ้นเลยว่ะ
<laughs> เปลี่ยนหน้ากากได้ไหม
อ่าพี่ เปลี่ยนใช่ไหมเออยังมีเวลาอยู่ตั้งสามนาทีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็เปลี่ยน
no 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 no
อันนี้เหรอ
ไอสัตว์เอ้ยแค่พ่นนะไอเหี้ยไม่ได้ไปเดินแบบเอาสักอันหนึ่งดี
หรือไม่ อ่าคุณบอก อ้าวคุณตอนแรกบอกคุณไม่ชินหน้ากากสัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหน้ากากแล้วไปไหนแล้ววะ
หน้ากากที่เหมือนพีเดอ่ะเออไปไหนแล้วเออเอานั้นมาใส่ดิ
เฮ้ย หาก่อนหาก่อน
ไปไหนแล้ววะ
หาก่อนก็หาอยู่เนี่ย อันไหน
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้อ่ะโอเค อันนี้เหรอ
ไม่ไม่
เออไม่ใช่อ่ะนี่เหรอ
นี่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  เฮ้ยนี่กูชอบกูชอบหน้ากากลิง
อันนี้เหรอ
<chuckles>
เอาไง
อันนี้ใช่ไหมสรุป
อีกอันหนึ่งดิ
อีกอันหนึ่งอ่ะโอเค
โอ้โห เว้ย
อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวนี้
<laughs>
เอ่ออีกอีกนิดนึงไอสัตว์สองนาทีช่างแมงเอออันนี้แหละ
เหลือเวลา อันนี้อ๋อเออว่ะ
เออนี่แหละต้องอันนี้
นี่เลย <laughs>
เออนี่แหละนี่แหละที่กูต้องการเอออันนี้แหละ
โจ๊กเกอร์ ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ดีกว่าเราเรียนโจ๊กเกอร์จะได้ไอ้เหี้ยโจ๊กเราเรียนโจ๊กเกอร์เลยสัตว์
ไปไปเฮียเริ่ม เริ่ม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 
ใช้หน้ากากนี้ได้ไหมหน้ากากโจ๊กเกอร์ในนี่ไงในแบ็กแมน
มันมันมัน
Dark Knight ไง
เอาเริ่มเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
เออ
Dark Knight ว่ะ
เออที่กูบอกว่าให้เอาหน้ากากนี้
ไอ้เหี้ยจิ๋ว โอ้ ย
Dark Knight Dark Knight โอ้ย
ไป let's go motherfucker
เอ้า กูคุมเหรอนี่ เออไม่เป็นไรเงินลด เงินลดก็คุมคุมกันดีๆ
ไม่เป็นไรผมถือ Gatling ไปบูเลย
มา
yes
ผมจะไปถ้าเขาไม่ให้ใส่เกราะผมก็แค่ใส่อะไรนะถือ Gatling บูแม่งเลย
อ๋อนี่คือกลุ่มพีเดเหรอเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล้นใหญ่ปล้นใหญ่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระดับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
รับกัน
เฮ้ยขึ้นรถคันเดียวกันมาอันนี้เออเราขึ้นรถคันเดียวกันมาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปไป
ไม่ใช่ไม่ผิดแม่งบูแรงอยู่นะ
เนี่ย ไอเหี้ยแบงค์อยู่แบงค์อยู่ตรงใกล้บ้านเลย
เออว่ะแต่ใกล้ธนาคารอยู่ เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมีมีบ้านอยู่ใกล้แบงค์ใหญ่
ไม่ต้องหรอก
นี่แหละนี่แหละเหตุผลที่ทำให้เพื่อนบอกว่าให้ห้าเนี่ยบ้านมึงน่าสนใจนะ
ถ้าลงก็ลง ใส่หน้ากากเนี่ยวะ
ไอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใจร้อนนะเราอ่ะ
ไปด้านหน้า
ใช่
เข้านครเลยน้อง เฮ้ยมาดีกูจอห์นมอร์ตันเว้ยอ๋อเอาปืนไป จี สามหก
โอ้
อ่ะ จี สามหก
เฮ้ยกู
ปืนไม่
เว้ยเอาไป
ถือไว้
ปืนไม่เท่เลยว่ะ
เฮ้ยเอาหน้ากากไป
เฮ้ยเอาเอาโดนัทไป
นี่ไอ้เบคนี่เอาที่มันถ่ายรัดไว้
แต่โดนัทคนละถุงสองถุง
โอเคขอบคุณครับ
เอาไป
มามา
นี่ Welcome to Payday boy
เอ้
<laughs> หน้ากากไอ้เหี้ย
ย
กับหน้ากาก
ดึงดึงดึง ดึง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 เอ้ยระวังอะ
หมอบลงให้หมดหมอบลงให้หมดไอ้พวกพี่อ่ะ
อากาศมอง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  อย่าอย่ายิงตัวประกันบอกว่าอย่ายิงตัวประกัน
หมอบลงไปพวกหำ
งัดประตูคนงัดประตูคนคนคนไหนมีหน้าที่งัดประตูงัดเร็ว
เบฟัดเบฟัด
ใครงัดประตูใครงัดประตู
ไอ้ที่ขู่นั่นยิงขู่เป็นหลัก
เราเราเราเน้นเราเน้นยิงเราเน้นยิงขู่คนที่อยู่ตรงนี้เน้นยิงขู่ที่เหลืออย่าเขาจัดการงานไป
เหลืออีกหกนาที
ส่วนมากเขาให้เขาถ้าเกิดเล่นแบบนั้นเขาจะให้คนเขาจะให้คนเดียวคนเดียวไปหยิบเงินใช่ไหม
หมอบลงให้หมดกูมาปล้นเงินมึง กูมาปล้นเงินมึงไม่ใช่เงินของตัวเอง
ใช่
หมอบลงไปให้หมด
เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดคือว่าถ้าหยิบถ้าหยิบหลายคนอะเวลาโดนยิงตังค์มันจะลด
ไอ้
มันโดนมันจะหายใช่ใช่ใช่ถูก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 
แฮกแล้วแฮกต่อไปกู
เขาจำได้ว่าเขาเคยดูคลิปพี่เบย์อยู่
ไม่ไม่ต้องหาไอ้นี่ที่เหลือคือลุยกันเลยอยู่อยู่อยู่ยิงยิงไอ้นี่ยิงยิงให้มันให้มัน alert ไว้ งั้น fail
ไปไปไป
เอาง่ายคือสามสามคนอะคุมคนส่วนคนหนึ่งอะไปเก็บตังค์
ตัวออกไปเลย สองคนเก็บตังค์ไม่ใช่เหรอ
ไม่คนคนเดียวเก็บตังค์ก็ได้เนี่ย
เออสอง
คนคนเดียวเก็บตังค์ดีกว่า play safe กว่า
ใช่อย่างน้อยมันก็เนี่ยถ้าโดนถ้าเกิดถ้าเกิดสองคนมันโอกาสโดนเยอะเนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ถ้าคนเดียว
ข้างบนจัมโบ้ข้างบนมีรปภชั้นบนชั้นบนชั้นบนมีรปภ นั่นแหละระวังนะเออตรงนั้นแหละระวัง
ดูด้วยดูด้วย กระสุนกันกระสุนไหม
ลงมาละ
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
ลงมาละ
มันเข้าไปข้างใน
ใจเย็น
ลงลงไปลง
มันเข้าไปข้างใน
แฮ
เฮ้ย
โอเค
กได้แล้ว
ไปเอ๊ะไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
คนคนคน
โดดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้ค่าเหลืองเต็มก่อน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แต้มขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยิงกล้องแป๊บไอ้เหี้ยกล้องเยอะชิบหาย ถัดมาที่เพดี โอ้โหกล้องพวกนี้
เนี่ยอย่างกับเพเด
ทำลายกล้องแป๊บไม่ต้องเป็นหลักฐานอย่าไม่เราไม่อยากเป็นคนดัง
ไอ้เหี้ยทำลายกล้องด้วยเป็นไงล่ะ
ก็ทำลายเอางานทำงานทำลายกล้องจนมันจะเคลียร์แล้วอะ
ถ้าถ้าเกิดเอาจากเงินจากตู้เอทีเอ็มได้จะดีมากเลย
ถึงก้อนเงินแล้ว
อืม
ถ้าเงินจากตู้เอทีเอ็มได้นี่จะดีมากเลย
ถ้าเป็นเรื่องจริงอะนะ
เออ
กำลังขน
ถ้าเป็นเพดีก็ทำได้
เออ เพราะกลุ่มไอเดียเรามันมันมันเก่งทุกด้านอยู่แล้ว
ไม่มันมันขึ้นอยู่กับสายของเราโอ้ยเยี่ยมรถมันรถรัวเลยวะโอ้โหก็รถรัวเลย
มันไม่อันนี้ไม่มีคนมันมีคนไปคุมข้างบนคนหนึ่งแล้วก็
ไม่ไม่ยิงยิงยิงอยู่แต่มันรถรัวมากเลยเมื่อกี้รถเลยอย่างเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
รถเร็วมากเปลี่ยนแม็กแค่เปลี่ยนแม็กแค่แป๊บเดียวอะรถไปแล้วอ่ะ
สี่นาที
เนี่ยเออ
สามนาที เสร็จแล้ว
เร็ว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 
โอเค regroup กันที่หน้าประตู
เตรียมเตรียมเตรียมหน้าประตู
กำลังไปกำลังไป
ถ้าสมมติว่าถึงหน้าประตูเมื่อไหร่บอกผมติด Gatling แล้วไอ้เหี้ยสองไม่ไม่หมายถึงทั้งไอ้นี่ทั้งสองคนโอเคติด Gatling มาแล้วเตรียมตัวเพราะงานนี้มันบู๊เยอะอยู่
มาอันนี้ก็เตรียมเหมือนกัน
ผม
เตรียมแล้ว
ผมมาเตรียม Gatling แล้วเพราะมันงานมันเละจริงข้างหน้าเดือดจริง
ต้องจัดเต็ม
โอ้โห
เอออ่ะไอเนี้ย
สลับปืนเฉยเลยไอ้เหี้ย
คือคือพีเบผมอ่ะก็คือมันจะมีสองคนยิงแล้วมีคนหนึ่งถือ
อาร์
อาร์ พี จี ยิงอ่ะ
อาร์ พี ไอเช็ค
ใช่ใช่ใช่เอออีกคนนึงถือ อาร์ พี จี อีกคนนึงถือ อาร์ พี จี ถือ อาร์ พี จี จริงอันนี้ควรเพราะมันต้องยิง
ยิงใส่รถอ่ะ
โดนกันเองอะ
โอ้ เอาวะเอาไงเอากัน
ยิงใส่รถอ่ะ
พีไอไปเลย
เปิดประตูก่อนแล้วก็
เบฟัสอยู่ผมยิง
เฮ้ยมึงยิงกูเองทำไมเนี่ย
ไม่หลบอ่ะ
ใครตายอะ
นั่นไง
ไม่หลบอ่ะ
เอ้า
What the fuck
ใครมาบังวิถี
คือเข้าใจปะ
เปล่า
กู
มันเป็นอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้คือไอ้นี่อยู่ดีเบคก็แบบบอกยิงแล้วไม่ก็ยิงแล้วคือที่กูเข้ากูเข้าใจผิดว่ายิงที่ว่าคือพวกกูอะวิ่งเข้าไปก่อนวิ่งออกมาก่อนแล้วค่อยยิงแต่เบคคือแบบยิงที่ว่าคือแม่งยิง อาร์ พี จี ใส่แล้วแม่งสุดท้ายยิงใส่ตัวเองตาย
ไม่เป็นไรชินแล้วตรงนี้
อันนี้ ไอ้ที่ที่ผมบอกก็คือเนี่ยมันจะให้สองคนอ่ะยิงประยิงเปิดประตูแล้วอีกคนหนึ่งยิง
ถูก
อาร์ พี จี ใส่เนี่ย
ถูก
ยิงยิง อาร์ พี จี จากข้างใน
ก็ยิงไปแล้วไง
เออ
ใช่
ก็แอปแม่งเดินบังวิถีกูไงกูก็เลยแบบเรียบร้อย
แต่คือ ไม่ คือกำลังออกกำลังออกไงพอออกให้มันเช็คชัวร์ปุ๊บก็ยิงไงเออ
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนแผนไม่ยิงเปิดประตูให้คนให้คนที่ถือ
ชินแล้ว
minigun ออกไปเคลียร์เลย
อืมมันต้องออกไปก่อนอยู่แล้ว
เอาไป
อ่าโอเคพร้อมสามสองหนึ่งเข้า
ยิงไม่ได้คนบังอะออกมาออกมาออกมาครึ่งนึงเลยระวังบังกันเองระวังบังกันเอง
เรียบร้อยแล้ว
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นสวยไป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 
ไปไปไป
ไปไปไป
อันนี้วิ่งเลยวิ่งเลย โล่งโล่งโล่งวิ่งเลยอันนี้โล่ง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 ด้านหน้าอย่างเดียวด้านหน้าอย่างเดียว
สปินสปินเปลี่ยนปืนเปลี่ยน
พี่ไอ้จัดการเลย
แป๊บนึงอันนี้วิ่งเลยเมื่อกี้มันมันนี่นี่จริง
ปืนสปิน
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังระวังด้วย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปเคลียร์ให้ไปเลย
ด้านหน้ากำลังชาร์จด้านหน้ากำลังชาร์จด้านหน้ากำลังชาร์จอยู่
ไม่มีกระเป๋าอยู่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 ระหว่างกลางไว้ก็มีคนคนเคลียร์ข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเกือบละ
ดูแล้วต้องคุ้มกันกันไว้ไงผมบุกด้านหน้าอยู่
ใช่
ไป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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไป
เดินหน้ามาด้านหลังเดินมาด้านหลังเดินหน้ามา
ฮอ เห็นฮอแล้ว
มามาละ
ด้านหลังเดินมาด้านหลังเดินมา โอเคมามาไปไปไปเดี๋ยวหยุดหยุดไปไปเลยไปที่ไปที่รถเลย ฮะ
ไอ้แถวเนี้ยมันจะมีบ้านให้เราซื้อบ้างไหม
จัมโบ้
ไม่ไม่บ้านใกล้บ้านที่ผมซื้อแหละ
มาคันคันกูมาคันกูไม่ต้องไปคันใครแล้ว
เออ
ไม่ไม่เออขึ้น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 
เออไป นั่งซ้อนดีกว่า
คันกูเนี่ยแหละ
ขึ้นซ้อนง่ายกว่า
ไป
เออจบแค่นั้นแหละ
เออไปไปซ้อนง่ายกว่า
โดดร่มยังไงกูโดดไม่ถูกเลย
มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้
เอออย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ไอ้คนขับแข็งอ่ะเออขับมอเตอร์ไซค์แข็งอ่ะ
ไม่แข่งครับ
เบรกขับไปเบรกขับไปเดี๋ยวยิงเอง
ดูดูดูติดเล่นอีกแล้ว
เนี่ยแล้วพอเหินอ่ะแล้วก็เหินไปโดนชนต้นไม้อีกก็จบอ่ะ
เออ ติดเล่นอีกแล้วนะเราอ่ะ
ขับไปเดี๋ยวยิงเอง
เออเออไปไปกับสองคนง่ายกว่านะ
ถ้าตามหลักของไฮเนี่ยคือขี่แยกไอสัตว์แต่มากันซะขนาดนี้ก็นั่นแหละ
มันขี่แยกขี่กัน ไม่ถ้าคนขี่ไม่แข็งจริงมันก็มันก็ยากไง
เออยิงไปยิงไป
อย่างนี้ง่ายกว่า คนหลังก็ support คนหน้าก็ไอ้เนี่ยสายลุยสายขี่ไปเลย
เฮ้ยนี่ไงเออช่างแม่งเถอะตายแม่งอย่างนี้แหละ
ต้องสนใจละรถเกาะ
แต่ตอนแรกบอกช่างมันหมดแล้วผมก็ตัดสินใจช่างหมดแล้วไง
ข้างหน้า
เห็นแล้วโลบอย่างเดียวโลบซ้ายเออสวย
ขึ้นเขาไปเลยขี่ขึ้นเขาลุยเลย
ขวา อุ้ยทัน ขวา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 ปุ๊บทัน
หลบแบบไมเคิลแจ็คสัน
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยบ้านฝนตกไอ้สัตว์เลย
ไมเคิลแจ็คสันมันถอยหลังแล้วร้องฮี
ที่ผ่านแล้ว
ไมเคิลแจ็คสันเขาถอยหลังแล้วร้องฮีฮีไม่ใช่เหรอ
กูเดินหน้าไง
เดินหน้านำสิริมงคลไม่ใช่เหรอ
นั่นไง
นั่นไง
นี่ตามอะไรวะโทโบโทโบนี่อย่างช้าเลย
โอ้มอไซค์หัวกูดอเอ้ย
มอไซค์อะไรเนี่ย โทโบอย่างอื่นเลยกว่าจะขึ้น
ออโต้คอร์น่าจะดีกว่านี้อีก
ไม่เหมือน ไม่ไม่มอไซค์เป็นอย่างเงี้ยคือแบบความเร็วไม่ได้มันคือแบบตอนแรกมีไนโตรแต่ไนโตรมันโหลดช้ามากเลยดิ ไม่ไม่เต็มเลย
เออ จริง
คือ เออแต่ยอมแต่เข้าใจได้เว้ยว่าปีอะไร
เฮ้ยสวัสด
ไม่ไม่แต่เข้าใจได้เว้ยว่าปีอะไรปีสองพันสิบสามในไทม์ไลน์ตอนเนี้ย ปีสองพันสิบสามเข้าใจได้อยู่
ตอนเนี้ยเหรอ
เออไทม์ไลน์ในเกมอ่ะปีสองพันสิบสามอยู่
กินไม่ทัน เออมาเทอร์โบก็ยังไม่อันนี้ยังไม่พัฒนานะ
ก่อนกำเนิด Officer Mark Two ก่อนกำเนิดอะไรต่างๆอีก oh my god
ไงจัมโบ้สบายเปล่า
เออ
คนขี่
อุ้ย ระเบิด
คนขี่ก็ขี่ไปคน support ก็ support ไอคนที่นั่งซ้อนก็ support หลังตลอดเลย
ขี่ไปขี่ไป
สัตว์เสียได้เป็นห่วงตังค์ด้วยตังค์ล้นแล้วนะ
โอ้โหเหี้ยล้นจริงด้วย
โอ้ยทำไมมันลดเร็วลดขนาดนี้วะ
ไป
ก็เลยบอกว่า
น่าจะ
ลด
เออ
โดนน่า
เยอะมาก
กูก็กูก็หลบอยู่เลย เฮ้ย
เอ๊ะหรือ
เฮ้ยทำไม
ไอ้เหี้ย
ว่าตอน
ลดเยอะจังวะ
ตัดหน้ากูหน้าไอ้สัตว์เลย
เกือบแล้วไปไป
ไอเนี้ยเด้งไอเด้งกระเด้งนี่มันนับไหมไม่ไม่น่านับสิ
ผมลดลดลดไปเยอะมากนะ
จากจากล้านแปดเหลือล้านสี่
เออ แสดงว่าโดนโดนยิงถี่มากดิคน
เออ
หายไป
คนถือเงินอ่ะ
เออ
โอ้โห
เออด้านหน้าทำไมด้านหน้าโดนแบบว่าทำไมด้านผมมันไม่โดนเยอะอ่ะ
เป็นเล็งคนคนยิงไอคนที่คนเก็บอย่างเดียวเลย
โดนจัมโบ้เนี่ยจัมโบ้โดนรัวๆเลยเนี่ย
เออผมไม่โดนอ่ะไม่ค่อย
คนด้านหลังโดนดิ คนด้านหลังรับกับด้านหลังแทน
ของผมไม่ค่อยจะโดนเลย
อุ้ยเฮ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 ้ย
ของผมเป็นเน้นมันมันมันเล็งคนข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
โดน
ยิงไรเกือบตายแล้วเนี่ยจะรีเลือดแล้ว
โดนก่อนผมยิงนี่ไป อืมเอาเลย
เออ เออจริงมันไม่ยิงพี่เลยอ่ะมันไปยิงคนหน้าหมดเลย
มันใกล้เกินไปมันใกล้เกินไปมันเสี่ยงไป
เฮ้ย
เลยชน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยรถเกือบต่อยกู
เหี้ยเลย ลัดซ้ายลัดซ้ายไปเลยลัดซ้ายไปเลย
ไปไปเบรกเบรกซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้
ซ้ายเลย
อ่าซ้ายซ้าย
ขึ้นดีๆขึ้นดี
เขาไปเลย
อ้อมจะเร็วกว่าไม่งั้นแม่งอีนี่อีกอ้อม โอเคเอาเลยโอ้ย
เออมา ต้องยิงคอปเตอร์ด้วยแหละ
ข้างข้างหน้ามันมีมันมีมันมีดักอยู่ด้วย
เอ๊ะหรือว่ามันลดเพราะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เนี่ยอ้อมตรงนี้ไง
วนโอ้ยโอเค ขึ้น
ไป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 
น่าจะโดนคอปเตอร์ด้วยแหละ
อุ้ย
คอปเตอร์ต้องเอาปืนกลยิงอย่างเดียวเลยเพราะคอปเตอร์มันแสบจริงมันชอบยิงยิงให้เงินหายเร็ว
จริง น่าน่าน่าจะลดเพราะจากไอ้คอปเตอร์เนี่ยแหละ
กด F คือโดดคลิกขวาคือกลางแต่มันกูบอกคลิกซ้าย
ซ้าย ซ้าย
คลิกซ้ายกลาง ไปไปไปขับรถไป
ไป ที่จริงอ่ะถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแบบปกติใช่ไหมผมก็จะขับรถหน่วยสวัสดไปแล้วก็ไอ้นี่ อะไรนะแล้วก็กางร่ม
เออ
แล้วแล้วก็ไม่ดิแล้วก็ขึ้นเรือ
ใจเย็นอ้อมไม้เฉย
ขับไปขับไปถึงเรือเลยเหรอ
เออแล้วก็ขึ้นเรือแล้วไปเลยหนีเลย
ก็ง่าย มันก็ง่ายแหละ
ไฮเนี่ยมันวางแผนมาเป็นอย่างดีไอ้เหี้ยไม่เหมือนไฮปัจจุบันสัตว์อะไรก็ไม่รู้
ไม่มันคือเราเราคิดเองไง เราคิดเองเราวางแผนเองมันก็อย่างนี้แหละ
แบบเลเตอร์บอกแล้วขี้เกียจละ ให้มึงเลย
เออทำเลยทำเองเลยทำเองทำเองทำเองอะไรเงี้ยนะ
โดนเหี้ย
ดูเดเพลงขึ้นให้ไอ อาร์พีจีเดเราคิดเอง
สวยจัด
พร้อมนะ ถ้าถึงยอดเมื่อไหร่โดด
อ่า โอเคโอเค เขา
ไม่มึงบอกว่าโดด
แล้วก็ลอยตามมา
มึงโดดมึงบอกให้เขาโดดเขาก็จะโดดเลย
น่ะเห็นว่าตรงนู้นไหมน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาง่ายพี่บอกว่าฮะ
โดด
เรียบร้อย
เนี่ยโดดกด F โดดเลยเอี้ยยิงซ้ายเอ้ย
เอออย่างนั้นแหละเสร็จแล้ว แล้วก็ควบคุมร่มหน่อย
มีเซ็ต
อ่าตามพี่เบไปอ่ะ
ทีมทูสามสองหนึ่งจารานิโม
โอ้สาย
รถเที่ยเลย
สรุปไฮนี้ได้ล้านสี่
ปลุกปลุกปลุก ปลุกปลุกเราอะ เอาหน้าอย่างน้อยก็ดีกว่า
โอ้ยไม่เป็นไรอะไม่ซี
ก็ดีกว่าเหลือสักแค่แสนนะพี่
เล่นเลยเด็กนะ
ไม่ซีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเงินอันนี้จัมโบ้ได้มากกว่าอยู่แล้วเราไม่ซีอะไรยู
ใช่
เออแต่ไฮห้าเป็นไฮที่เออทำทำเซ็ตรู้สึกว่าเซ็ตเร็วดีนะ ความรู้สึก
อันนี้แค่ผมคิดนะรู้สึกสนุกกว่าอีกอะ
ไฮห้าดิ
ไฮห้ารู้สึกว่าเซ็ตเร็วเลย set up เร็วมากเลย
เร็วจริง
ต่อไปไฮหกเจ็ดแปดของบูมเดย์
ไม่มี
<laughs>
บ่ำเฮีย
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยตัวใครลอยได้
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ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 ขึ้นเรือขึ้นเรือเรือเหลือสามนาที สามนาทีครับเชฟจับเวลาเร็วเร็วครับ เราต้องรีบจัดจานแล้ว
เดี๋ยวพี่กูนั่งด้วย
ตัดฝั่งไหนนั่งนั่งได้หมดอ่ะตอนเนี้ย
เร็วเร็วครับ เร็วเร็วเชฟเริ่มไม่ถูกใจแล้วเรารีบส่งอาหารแล้วเร็วเร็ว
ไปไป เอา
นั่งช้านั่งช้าไป
ไปไป
มันช้าจริง
ไปไป
อะไรเนี่ย
เรา
ขอพี่
ไปเลยเนี่ยเอ้ยอย่ายิงดิ
รีบส่งอาหารแล้วเดี๋ยวเชฟมา เฮ้ยอันนี้อันนี้อย่าอย่าโซนเยอะอย่าอย่าเผื่อมันเด้งเสร็จละ เสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จละอันนี้เสร็จละอันนี้ไม่เป็นละอันนี้คือเสร็จละ
แต่แค่ขี่เนาะขี่ออกขี่ออกเขตเลย
ชิวๆ
เอ้ยอย่าเบิ่มดิอย่าเบิ่มดิ
เออนี่คือเสร็จละนี่เสร็จแล้วจริง ไหมอ่ะ
ว้า
ยิง flare นำทางยิง flare นำทาง
For the payday but it could get the wrong ไม่ใช่
เงียว
นึกถึงไอ้คำพูดของต้นอ่ะ Payday for us เงินเดือนออกแล้ว เอสเตอร์ทำไง ยิ้ม
Oh, oh yeah! Oh yeah.
แกล้งพิการอ่ะเอาจริง
Uh-huh.
เจ๋งแจ๋วติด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 เย้จังรอ
Oh, my friends!
นี่ทำมือ
โอ้เพื่อนยาก
ทีมระดับมหากาพย์
We did it!
เราทำได้
<laughs> Well, you did it.
เอาเอา
<laughs>
ไม่เราเอง
Woo!
อ้าวไม่
ทำได้
I, I didn't do that much, but you,
ตบมือ กูเฉดไอ้สัตว์
แท็กหน่อยแท็ก
นายไม่ได้มากเท่าไหร่
you,
หน่อย
แต่พวกเองก็
oh, you. You know, I thought you were just a bunch of, uh,
ไม่ ฉันบอกแล้วอ่ะ
creepy and quiet weirdos.
เป็นพวก แปลก
Turns out you're a bunch of creepy, quiet weirdos with talent.
แต่ก็ พวกเงียบๆพวกนี้แต่ แปลกๆประหลาดแต่
You, you rob and you
ให้
ไอ้
steal and
กูนั่งเลย
ตายเหอะปล้นและ
เหี้ยพี่ไอเขายืน ดิ
destroy like
ทำลาย
ยืนสะเท่เลย
แม่งโคตร
geniuses.
ฉลาด
ส่วนกูนั่งชิวเลย
ผู้ชายนั่ง ผู้หญิงยืนอะไรวะเนี่ย
Oh, I love it. I love it.
ฉันชอบนะ
Here, let me uh, wire you your money.
ฉันชอบนะ อ่ะตนเองอยากได้ตังค์แล้วนะ
You know,
รู้เลยไหม
I will never forget the good times.
ฉันจะไม่ลืมสิ่งเวลาที่ดีอันนั้นนี้
All the, the laughs we had. You know, you're like family.
ทำให้รู้สึก ขำขัน
The picnic,
ในเหมือน
the picnic,
ฮะ
ครอบครัว
and the hike in the woods, and
ปิกนิก เหรอ เอาให้เรา ไป
all the
เออ
ปิกนิก
ครอบครัว
selfies, and <laughs> oh, and the time
<laughs>
เหมือน
we went rollerblading and we, we watched the, the sunset, and we, we stayed up
เหมือนแบบ เหมือนเหมือนแสง
all night talking and sharing our
เหมือนแสงไฟในยามกลางคืนแล้วก็เออ
innermost fears, and,
ความน่ากลัว
and then
เออเพอยายกันใช่ไหมเลสเตอร์
what was that? That wasn't you?
เอ๊ะ
<chuckles>
สูสีเดียวกัน
เมื่อกี้ไม่ใช่เองเหรอ
You mean the
หรือเปล่า
กูใส่หน้าเลย
skinny dipping and the...
โอ้ผมของ
โอ้ยไม่ไหวเลยเลสเตอร์
Oh.
อ๋อ
Oh. <laughs>
ผิดกลุ่มเปล่าพี่นั่นกลุ่มไมเคิลเปล่า
Saying, <laughs> I, uh,
ว่าไงว่าตาม
the drugs. Oh, man, the drugs.
อ๋ออ๋ออย่าฉันฉันเมาอ่ะนะ
I'm a,
เออฉันเมาอ่ะ
I'm a heavily medicated man. I, uh, <laughs> I'm not well at
เมาหรือว่าพีไม่เยอะ
เมาเมาจริงเมาจริงอันนี้ดูทรงน่าจะเมาหนักเลยหนักเลย
all. I, uh, I'm a little embarrassed. Um, okay, the money.
โอเค
Here,
เงินพูดถึงเรื่องเงินอ่ะนี่
โอ้ฝ่าจะให้
and
และ
here,
และนี่
เฮ้ย
and
วู้
เหรอ
here,
นี่ tag team
โอ้ย
and
มาโคตรเท่แล้วนี่
here. Okay, you better take off and, uh, take care, okay?
โอ เค โอเคเรียบร้อย
<laughs>
แล้วก็เออโชคดีนะ
Bye-bye.
ลาก่อน
เด็กสเตอร์มันให้เหมือนอารมณ์เบนจริง
ไม่ความรู้สึกผมนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับก่อนไมเคิลนิดนึง
โอ้โฮ
นั่งเดิมนิโก้เบลิกกางเกงนี้เลย
โอ้โฮ
โอ้
ๆอ๋อ
กางเกงเริ่มต้นเกม
โหที่
จบแล้วสินะพวกเรา
กางเกงหนังตลอด
yes.
กางเกงเริ่มต้นเกมกางเกงนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแนวแบบตามตามเนื้อเรื่องเลยอะถ้าตามแบบเนื้อเรื่องเลยแล้วแค่ใส่กางเกงยีน